สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่องบอเบียดัมซิ่งครับ นี่ รับจ็อบครับพี่น้องมานี่ เอาทุกงานครับ เฮ้ยเฮียบอกเลย ไม่เลือกงานไม่ยากจนครับนี่ ป้าเราบอกว่า ช่วงนี้มีอะไรทำก็ทำอย่างเดียวครับ ย้ายรถตักครับลงลานมันเนาะวันนี้ ย้ายจากลานมันก็ไปลงลานมันเหมือนเดิมแหละทุกท่าน โกงไหมโกงไหม นี่ รุ่นอะไรเนี่ย แปดสี่ศูนย์ ที ซี เอ็ม นะครับตัวนี้ โอ้เครื่องร้อยเจ็ดห้าเทอร์โบด้วยครับ นี่ ใส่แน่ใส่แน่ คนขับอย่างเซียนน่ะ พอ พอ เรียบร้อยครับ ขึ้นแบบง่ายๆครับ คันนี้ซ่อมแล้วหรอพี่
เดี๋ยวแล้ว
นี่ เอ่อก็ที่ได้เอาคันนั้นมาเพราะว่าคันนี้ซ่อมครับเพราะว่าเบรกเบรกแตกไหมเนาะ โอ้ลูกปืนแตก <laughs> เสร็จแล้วครับ ลูกปืนแตกใช่แล้วเบรกติดเอาเอาเข้าไป ของแท้ครับอื้อรถขาดเลยวะ ย้ายไม่ไกลนะครับระยะทางประมาณสิบกิโลครับนี่ ก็จัดให้ครับ ขอแค่สั่งมาครับไม่เคยขัดจัดให้ตลอดครับผมนี่วันนี้จัดยาวๆครับผม มากับพี่เจ็ดร้อยครับออกงานหน่อย ช่วงนี้งานไม่ค่อยจะมีนะครับ ดีแต่วันนี้อยู่บ้านครับ ย้ายรถตัวเองเพิ่งเสร็จพอดีเลยครับถ้าไม่งั้นนะเรียบร้อยเลยนะทุกคนนะ ก็ อย่างว่าเนาะ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วครับทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะลำบากครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อวิ่งดินวิ่ง
ไม่ต้องล็อกเอวหรอกมั้งเนาะ
ไป เอาเดี๋ยวเราไปดูตอนลงเลยครับ เดี๋ยวจะย้ายไปหน้าที่หน้างานเลยนะครับผมอ่ะตอนนี้ก็ ถึงลานแล้วครับนี่ ยังไม่มีมันนะครับเพราะว่ายังไม่เปิดรับซื้อครับ แต่เอารถตักมาก่อนครับ จัดให้ครับช่วงนี้ก็พอได้ย้ายครับสองสามเที่ยวครับ คันนี้ ก็ใคร วางวาง ใครมีงานมีการก็ ติดต่อมาได้ครับที่เบอร์โทรศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองครับผม นะครับ เบอร์นี้ครับรับย้ายทั่วไทย เดี๋ยวมันออกให้ นี่ ล็อกเอวนะครับรถพวกนี้เวลาขึ้นเวลาลงต้องล็อกเอวนะครับ ภาษาลาวบ้านเฮากับล็อกเอวนั่นแหละ เอาเบาๆได้ล็อกเป๊ะ เอาให้กงนะ ว้าวแรงเลยวะ เหยียบเป็นโดดครับ เฮ้ยตรงมาน่ะ เฮ้ย โอ้เสียงก็เป็นตะบลอดจ้ะ สงสัยผ้าเบรกมันแข็งครับ นี่ สุดจัดครับ
ก็ได้กิน โลสูงหนาอยู่แต่ว่าได้เนื้อกว่า
<laughs> จอดเสี่ยงวันนี้แหละครับ พี่น้อง สภาพดีอยู่นะครับ ล็อกเอลล็อกเอล ล็อกเอลแน่ย่ำจอดนะ <laughs> บอกมาขับสบายพี่รถเขารถเป็นไรทำไมเลี้ยวไม่ไปเลย
เอาเอวเห็นบ่
<laughs> ของแท้ครับนี่ต้องล็อกเอวครับเวลาเวลาย้ายครับโอ้ อันนี้ สภาพก็ ใช้ได้อยู่นะครับนี่ เครื่อง หก บี จี นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เทอร์โบ ตัวนี้น่าจะเป็นโบคู่ตัวมาเลยครับ เป็นเครื่องเป็นเครื่องจักรนะครับ เครื่องจักรเอ่อทำงานหนักนะครับผม ก็เขาจะทำเป็นเทอร์โบมาในตัวเลยครับ ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้เลย เออ ที ซี เอ็ม ที ซี เอ็ม เบรกทิฟฟี่นะครับ รุ่นนี้ เบรกทิฟฟี่ นี่แผงแอร์ สายญี่ปุ่นยังอยู่ครบครับ สภาพดีอยู่ครับคันนี้ ศึกษาดูไว้ครับ เพื่อปลาเหลาผ้าเฮ็ดล้านมันน้ำเขาครับ เปิดแข่งกับเสียอ่อนยังไงนะ
ฮะ
เปิดแข่งกับเสียอ่อนยังไงนะ
เว้ยเดี๋ยวสิเศร้าเองเหรอ
เดี๋ยวเศร้าเลยมา
บ้านเราเดี๋ยวสิเศร้าเหรอ
มาซื้อ มาซื้อเอาล้านกูเศร้าเนาะ กูใครทั้งล้านหรอก
กำเงินไปหานอนเล่นๆ ดีกว่า
ศึกษาไว้ครับ ไม่เสียหายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ว่าสิไปลงแป้งน้ำพระเจ้าแหละก็ไปบ่ฮอดจักเทื่อครับพี่น้องเอ้ย
เราดักเอาก่อน
เราดักก่อนไปฮอดแต่ล้านมันครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับนี่ที่ลอยเราครับ ก็ ยังว่าแหละเนาะทุกคนทุกอาชีพก็ย่อมมีความเสี่ยงครับ ใครจะลงทุนกับอะไรก็ ต้องดูเศรษฐกิจด้วยนะครับทุกวันนี้ทุกวันนี้มัน ค่อนข้างที่จะลำบากครับ จะลงทุนกับอะไรสักอย่างนี้ เราต้องคิดไตร่ตรองศึกษาดูงานให้ดีๆนะครับ ไม่งั้น พลาดมานี่ ได้ไม่คุ้มเสียครับ ทุกวันนี้ นะครับ การลงทุนนี่ ลงทุน ความเสี่ยงเยอะมากครับ เศรษฐกิจไม่ค่อยดี นะครับ โอ้พี่มันมันสึกเบิดแล้วตัวนี้ เขียวมันบ่มี เขียวมันบ่มีเนาะ
บ่บ่ บริษัทนี่บ่มีใบมีด
อ๋อ เอาลิ้นล้วนๆเลย
แม่นใบมีดหายก็สิถูเหล็กตัว
เออ ซื้อมาใส่เนี่ยเนาะเสียดายมัน ใบมีดไม่มีครับคันนี้ สภาพนี้นี่ไม่ใช่ถูกๆนะทุกคน อย่างต่ำก็มีห้าหกแสนนะอย่างต่ำครับ นี่รุ่นนี้นะหายากครับ
แปดสี่ศูนย์ราคาน่ะจะอยู่ห้าสิบขึ้นนะ
เออห้าสิบขึ้นน่ะรุ่นนี้
ครับ บ่ต้องเปี้ยเด้อันเก่าญี่ปุ่นอยู่เก้าแสนกว่าแสนนึงแล้วพอ
นี่ โอ้เก่าญี่ปุ่นนี่เก้าแสนกว่าครับโอ้อาการหนักเอาเรื่องนะผมเอาโอเคครับ เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ